กับทักทายสบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เห็ดปวกเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ได้มาสามสี่กิโลเท่าไหร่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่สี่กิโลบ่
สอง
นี่สองกิโลบ่นี่ สองกิโลสามกิโลพี่น้องอู้งามๆพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ล้างได้นี่ มาใหม่ๆจากป่าบางทีล่ำมันพี่น้อง อ่าโทษพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกยังบ่ทันได้ล้างพี่น้องเอ้ยกำลังสิขูดเนาะ เอาคือสิขูด คือสิขูด
ขูดมันจะบ่บาง
มันสิบ่เน่า ว่าสิส่งไปให้พระอาจารย์อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ได้กินพี่น้องเนาะเฮาขูดก่อนอื่นเนาะ วิธีการ ขูดน้อยหนึงมันจังบ่บานอาจสิบ่เน่าคันว่าขูดแล้วปุ๊บเฮาก็ใส่กล่องเนาะ แพ็คส่งไปตาม บริษัทขนส่งต่างๆพี่น้องเนาะ เห็ดปวก โอ้ขนาดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกนี่ยังอีกตัวนี้เนาะ ใหม่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกเด้อ มามาพี่น้องมา แกงซะบ่อันนี้คือว่าน้อยได้กินหลายเทื่อเลยเนาะแล้วก็สิฝากไปให้ พระอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้กินนำกันอยู่เวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในคลิปเลี้ยวหรือว่าในเพจบ่าวแอร์น้อยหรือว่าในช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel นะพี่น้องเนาะ อ่ะเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเอ้ยเป็นแต่อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่าบางเนี่ย เอ้ยใหม่ๆพี่น้องเอ้ยสดๆใหม่ๆหากาวออกมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดปวกเห็ดปวกพุ่นน่ะขูดแล้วพี่น้องนะ ขูดเลือกตัวงามๆขูดน้อยหนึงขูด แต่ว่าเฮาเข้าแพ็คใส่กล่องเนี่ยห้องบ่ให้ล้างนะพี่น้อง เด้อทุกคนเด้ออันนี้เป็นคตินำกันเนาะ เตือนทุกคนไว้ถ้าสิฝากไปให้พี่ให้น้อง ให้หมู่คู่ที่ฮักแพงกิน ฝากไปทางไกลเนาะแม่น แม่นบ่ให้ล้างพี่น้องเนาะขูดออกได้เนาะขูดดินออกได้ แม่นบ่ให้ล้างเนาะถ้าล้างแล้วมันสิเปื่อยสิเน่าแม่นบ่เออมันสิเปื่อยสิเน่า ผู้บางคนพี่น้องหลายท่านก็ฝากไปหาให้ลูกหลานหรือว่าทีมงานพี่น้องอ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยกินนำ ก็ได้สบายพี่น้องฝากตามบริษัท ฝากตามฝากทางบริษัทขนส่งเลยเนาะ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวก อันนี้สิฝากไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ตัวนี้นะ อ่า คักขนาดพี่น้องเลย มันเป็นมาบอกเลยพี่น้อง ของแท้แน่นอนเลย นี่ จูมคักจูมแน่ล่ำใหญ่ๆพี่น้องโอ้ย หาตามดงตามป่า ตามขอแค่เจหัว นี่พี่น้องเลย สิฝากไป เวียงจันทน์ก่อนพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ท่านใดอยากต้องการ สั่งมาได้เลยพี่น้องเด้อ จัดส่งไปให้ตามคำขอแน่นอน นี่อีกถุงหนึ่งพี่น้องนี่ใหม่ๆ มันเริ่มสิหมด ฤดูกาลเห็ดปวกได้วันนี้เจ้าหน้าที่สิหมดไปก็จะเป็นอาณาเห็ดหยังอีก เห็ดเพิงเห็ดละโงกเฮ้ยพี่น้องหน่อยอ่ามันสิโตเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ อ่าพี่น้องครับว่าเบิ่งแล้วเนาะ มักอะไรถึกใจกระแช่พี่น้องเด้อตอนนี้อยู่เฮือนครัวพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนครัว <laughs> เอาพี่น้องเฮามักอะไรถึกใจกระแช่ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube หรือว่าในเพจ Facebook หรือว่าในคลิปเรียว แอร์น้อยคนกระเสริมสุข สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี